ผมเกษียณตอน สามสิบ ผมใช้เวลา ห้า ปีเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ผมก็ยังสงสัยในตัวเอง อย่าเพิ่งถามคนอื่นเลย เกษียณเพื่อกลับมาใช้ชีวิตตัวเองจริง ๆ เกษียณเพื่อกลับมาทำความสะอาดบ้านในใจของผมจริง ๆ เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเป้าหมายของเราชัดเจน โดยจิตวิญญาณของเราที่บริสุทธิ์ ผมเชื่อว่าการตัดสินใจจะถูกต้อง
อืม
ว่าเส้นทางที่เราจะค้นหาตัวเอง จะประสบความสำเร็จ หรือจะเจอแม้แต่จิตวิญญาณ
ครับ
ที่บริสุทธิ์ของเราอ่ะเราจะต้องเดินคนเดียวนะ
อืม
ทุกคนมีจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง แต่ผู้ตื่นรู้ก็คือผู้ที่ได้รู้จักจิตวิญญาณตัวเอง แบบแท้จริงคำว่ารวยอยู่ที่เราครับคำว่าพอก็อยู่ที่เรา ทุกอย่างผมจะเลือกจากมาตรฐานของจิตวิญญาณผม คนที่ผมเจอสถานที่ที่ผมไป ธุรกิจที่ผมจะทำสิ่งที่ผมจะต้องพูดออกไป การสื่อสารของเราจะต้องสอดคล้องกัน เขาเรียกว่า transparency ทั้งหมด
อืม
ก็คือต้องโปร่งใส มันมันทับไปแล้วพี่พี่บอย
โอ้โฮ
เบื้องหลังลึกกว่านั้นคือทุกอย่างถูกวางแผนไว้แล้ว แต่แค่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ มีแค่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่รู้ ทุกประเทศพร้อมกันทั่วโลกครับ
อืม
ไม่เคยเกิดขึ้นสิ่งนี้มาในประวัติศาสตร์แม้แต่พ่อแม่เรา วิกฤตเศรษฐกิจปกติเกิดขึ้นแค่เป็นประเทศ
อืม
หรือทวีป
อืม
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นครั้งนี้คือ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ถึงจะต้องเกิดขึ้น ถ้าเรามีสติ ทุกอย่างในชีวิตมันจะเฉียบคมมาก ความมั่นคงคือจุดเริ่มต้นแรกที่ทำให้คุณสามารถใจนิ่งได้